อย่ารังเกียจความพ่ายแพ้ เพราะมันอาจเป็นกุญแจแห่งชัยชนะของเรานะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fonthip lrish Crochet โครเชต์ง่ายๆสไตล์ฝนทิพย์ไอริสสำหรับมือใหม่นะคะ พี่น้องคะวันนี้มีใบไม้แบบเป็นเถาอีกแล้วค่ะ ไม่รู้เป็นอย่างไร <laughs> มันมีความชื่นชอบนะคะ ใบไม้ที่เป็นเถาๆแบบนี้พอถักออกมาแล้วรู้สึกว่า มันโดนใจนะคะ ก็เลย นำมาฝากพี่น้องเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เรามีสิ่งดีๆ เราต้องแบ่งปันกันนะคะทุกคน ทำไม่ยากค่ะ ก็เราก็จะนำไปตกแต่งชิ้นงานของเราได้ตามใจชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกันเลยนะ นี่ค่ะ เป็นเถาแล้วก็ กิ่งหนึ่งเนี่ย มันจะมี3ใบนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ไม่ยากเหมือนเดิมอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกันเลย เข็มก็จะใช้ 1.50 mm นะคะ แล้วก็ ไหมใช้เบอร์ 16 2 เส้นควบค่ะ ไหมซัมเมอร์เบอร์ทั่วๆไปแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะใช้2เส้นควบค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นต้นโซ่นะคะ ใช้โซ่ขึ้นต้นโซ่ยาวหน่อยนะ 45 โซ่ เริ่มเลยนะคะ อันที่1นะคะ ล็อกละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45นะคะ 45 โซ่นะคะ โซ่ นี่ค่ะ <laughs> 45 โซ่นะคะพี่น้อง กลัวลืมกลัวลืม <laughs> นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วให้เราเว้นไว้2โซ่ 1 2 แล้วก็ถัก x ตรงนี้ค่ะ x นะคะ แล้วตัว T ค่ะ พอ1คอ3หลักนะคะ ช่องละ1หลัก หลักที่1 หลักที่2แล้วก็หลักที่3ต่อด้วยนะคะพอ2คอ พัน2ครั้งนะคะไป4หลักค่ะ ช่องละ1หลักเหมือนเดิม1 2 3แล้วก็4ต่อด้วยนะคะพอ1คอ3หลักค่ะ ช่องละ1หลักนะในช่องถัดไป2 3แล้วตัว T ค่ะ T แล้ว X ค่ะ แล้วก็ช่องถัดไป C นะคะ C ดึงลวดผ่านมาแล้วโซ่1พลิกกลับค่ะ คว่ำชิ้นงานลงนะคะ ตรงนี้ยังไม่จิ้มนะมาจิ้มโซ่ที่2ค่ะจิ้มเส้นด้านหลังนะคะ ดึงลอดผ่าน โซ่1ดึงลอดผ่าน ไปจนสุดแถวเลยนะคะ โซ่1ดึงลอดผ่านอย่างนี้ สุดแถวเลยนะคะพี่น้อง หลุดขอโทษที โซ่1แล้วดึง ไปให้สุดเลยนะคะ โซ่1แล้วดึง ลอดผ่าน พอถึงตรงนี้นะคะตรงปลายนี้ให้จิ้มดึงลอดผ่านเหมือนเดิม นี่ค่ะอุ้ยหลุด <laughs> เราได้แบบนี้แล้วต่อด้วยโซ่4ค่ะเราจะทำปุ่มนะคะ เพื่อความพลิ้วไหวของใบไม้ของเรานะ เว้นไว้2โซ่จิ้มโซ่ที่3แล้วดึงลอดผ่านมา4ติดกันอย่างนี้ แล้วก็จิ้มตัวนี้นะคะจิ้ม X ค่ะ จิ้ม X เสร็จแล้วตัวนี้นะ จิ้ม X ตรงนี้ครั้งหนึ่งค่ะ X แล้วทีนี้เราก็จะ พลิกกลับแบบนี้นะ ก่อนเราจะพลิกนะเราให้จิ้มเส้นด้านหลังนี้นะคะ จิ้มแล้วก็พลิกมา X ค่ะ X อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ T ค่ะ เราจะทำเหมือนอีกฝั่งหนึ่งนะคะเหมือนฝั่งนี้ค่ะ ไม่เหมือนทั้งหมดนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง ตัว F นะคะ F 1 F 2เดี๋ยวพี่น้องเลยมันเกินเลยไปโทษนะคะ เราได้ตรงนี้นะ เราพลิกเอาใหม่จิ้มตรงนี้ x แล้วตรงนี้มา T แล้วก็ F เลยค่ะ F ที่1 F ที่2 F ที่3ต่อด้วยพอ2คอนะคะ พอ2คอ หลักที่1ให้เราลงซ้ำค่ะ หลักที่2เราก็ลงซ้ำ ช่องหนึ่งเราจะลง2หลักนะคะ ลงซ้ำค่ะ พอช่องที่3เราก็ลงซ้ำเหมือนเดิมนะ แถวตรงนี้มันก็จะมีพอ2คอเนี่ยทั้งหมด6หลัก เอ้ยไม่ใช่6หลัก8หลัก1 2 3มีทั้งหมด8หลักนะคะ ลงซ้ำค่ะ ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะ เราต้องการให้เขาโค้งนี้นะ แล้วก็พอ1คอ ในช่องถัดไป พอ1คอช่องถัดไปทั้งหมดตรงนี้จะมี3หลัก พอ1คอ แล้วก็ T ค่ะ แล้วก็ X ค่ะ แล้วตรงเกี่ยวตรงนี้นะคะเส้นเล็กๆตรงนี้ X ค่ะ แล้วมาจิ้มตรงนี้ค่ะ จิ้ม C มาค่ะ แล้วก็ C ในโซ่นะคะในเส้นโซ่นี้ C 1 C 2แบบนี้นะคะ เราได้1ใบแล้วค่ะ เราจะไปต่อนะคะ เราจะทำใบที่2ใบที่1เราได้แล้วใบที่2นะคะ ใบที่2เราจะใช้โซ่20โซ่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ใบที่2แล้วก็ถักเหมือนกันนะคะ เว้นไว้2โซ่ T ค่ะ แล้วก็ F F ที่1นะคะ F ที่2 F ที่3พอ2คอ4หลักค่ะ1 2 3 4พอ1คอ3หลักค่ะ ช่องละหลักนะคะ2 3 T ค่ะ T 1หลักแล้วก็ X แล้วก็ C ค่ะ โซ่1พลิกกลับ จิ้ม ดึงลอดผ่าน โซ่1จิ้มแล้วก็ดึงลอดผ่านนะคะ จิ้มโซ่ด้านหลังนะคะด้านล่างอะค่ะ เอาเส้นเดียวนะ ไปให้สุดแถวเลยค่ะ ไปให้สุดแถวนะคะ จิ้มเส้นนี้นะคะเหลือเส้นสุดท้ายเนี่ย4แล้วโซ่4จิ้ม C มาค่ะทำปุ่มนะแล้วก็อันนี้ก็ X อันนี้จิ้ม2เส้นนะคะ X นี่จิ้มเส้นด้านล่างค่ะ จิ้มค้างก่อนพลิกกลับนะพลิกกลับก่อน พลิกกลับแล้วก็ X ตรงนี้ค่ะเส้นด้านล่าง เดี๋ยวเขา จิ้มก่อนแล้วค่อยพลิกดีกว่านะคะเพราะว่ามันจะสับสน <laughs> จิ้มแล้วก็X มา แล้วก็ T ค่ะ T 1 2 T 1ครั้งเสร็จแล้วก็ F 1 F 2 F 3สีมันแสบตา <laughs> สีมันแสบตามากเลยจะสับสน แล้วต่อด้วยพอสองคอค่ะ พอ2คอฝั่งนี้นะคะเราจะลงซ้ำค่ะ ใน1หลักนี้ก็จะลงซ้ำไปอีกหลักหนึ่งก็เป็นช่องหนึ่งจะมี2หลักนะคะ4ช่องค่ะ ช่องละ2หลัก2หลัก ลงซ้ำนะคะ ช่องที่3ช่องที่4สุดท้าย นี่นะคะ ลงซ้ำสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ ถัดไปก็เป็นพอ1คอ3หลักค่ะ2แล้วก็3แล้วทีค่ะ X ค่ะ X X อีกครั้งหนึ่งตรงนี้ มันเส้นเล็กๆตรงนี้ค่ะแล้วก็ C C คือเส้นนี้นะ ตรงเส้นโซ่ตรงแกนกลางเนี่ยค่ะ C มา แล้วก็ต่อด้วย C ลงไปค่ะ C 1 C ลงไปนะคะ แล้วทีนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จิ้มนะคะจิ้ม2เส้นนี้นะ2เส้นคู่แล้วก็ดึงลอดผ่าน แล้วก็ C ครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราได้3ใบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำให้พี่น้องดู3ใบแต่ถ้าต้องการเป็นเถาๆก็ต่อ ใช้โซ่45ต่อไปได้เลยนะคะ เพราะอันนี้มันจะยาวไป ก็เราจะต่อด้วยนะ โซ่18โซ่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18พอเราได้18โซ่เราก็จะทำเหมือนเดิมเว้นไว้2โซ่แล้วก็ x ทุกใบนี่เราทำเหมือนกันนะคะ แล้วที พอ1คอ3หลัก จำง่ายค่ะ2แล้วก็3พอ2คอ4หลักนะคะ1 2 3 4พอ1คอ3หลักค่ะ2 3แล้วก็ตัว T X ค่ะ แล้ว C ค่ะ โซ่1คว่ำชิ้นงานลงนะคะเอาด้านผิดขึ้นมา แล้วเราก็จิ้ม เส้นโซ่ด้านล่างนะคะ โซ่1จิ้มแล้วดึงลอดผ่านทำเหมือนเดิมค่ะ ทุกใบเราทำเหมือนกันนะคะ มันไม่ยากเลยค่ะแค่เรา จำได้แล้วก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ ส่วน จะทำเป็นเถาแบบไหนเถาใบเดี่ยวหรือใบ3ใบหรือใบคู่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะทำตามจินตนาการของเรา แต่อันนี้คือ เป็นต้นแบบให้นะคะพี่น้องก็ลองไปต่อยอดกันดูนะตามจินตนาการของเราเลยค่ะ ได้แล้วนะคะแล้วโซ่4ดึงลอดผ่านนะจิ้ม X แล้วจิ้มอีกทีนะคะ จิ้ม2เส้นคู่นะแล้วก็ X แล้วก็อันนี้จิ้มด้านล่างค่ะ พลิกกลับ X ค่ะ แล้วต่อด้วย T พอ1คอ3หลัก นี่นะคะ พอ2คอ เป็น4หลักนะคะ4ช่องค่ะแต่ละช่องนี้ให้ลงซ้ำ ช่องหนึ่งลง2หลักนะ พอ2คอ เราต้องการให้เขาโค้งโค้งอะค่ะ แล้วก็ลงเพิ่มไป นะคะเดี๋ยวนะปล่อยไหมก่อน พอ2คอ ช่องที่3ลงซ้ำ ช่องที่4ลงซ้ำ แล้วก็พอ1คอ ไป3หลักนะคะ นี่หลักที่2หลักที่3ตัวทีอ้าวอันนี้รู้สึกว่าจะกินเนื้อที่ของคนอื่นเขาแล้วนะเนี่ย แล้วก็ x ไม่เป็นไรนะ ใบมันกินเนื้อที่มา แล้วก็ x แล้วก็ c นิดหนึ่งนะ C แล้วให้จิ้มตรงนี้นะคะ ตรงรอยต่อตรงช่วงรอยต่อตรงนี้นะ ให้เราจิ้ม2เส้นขึ้นมานะคะ แล้วก็ C ค่ะ แล้ว C ลงไปอีก 1 2 3 4 4อ่ะ 4เอา5อ่ะ 5นี่ค่ะ เราได้แล้วนะคะ ใบไม้3กลีบ3ใบคู่ เอ๊ะไม่ใช่3ใบคู่ ใบไม้3ใบนะคะ เป็นกิ่งหนึ่งมี3ใบ ทีนี้เราจะไปต่อนะคะ ถ้าเราจะขึ้นเป็นเถาๆแบบนี้นะคะ พี่น้อง ขึ้นยาวๆแบบนี้ เราก็ใช้โซ่45เหมือนเดิมนะคะ โซ่45เราก็ ถักย้อนลงมาเป็นใบแบบนี้นะคะ มันก็จะไปเป็นช่อช่อแบบนี้นะคะ ก็คือง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ พี่น้องลองทำดูนะคะ อันนี้เป็นต้นแบบให้ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการถักดอกไม้นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่พี่น้องทุกๆท่านมอบให้ครูฝนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ